สหรัฐยอมรับพ่ายแพ้เยเมนราบคาบ โจมตีล้มเหลวสิ้นเปลืองงบประมาณ วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อยู่กับดิฉันค่ะ ธนวัฒน์วังชากร bigwar ผ่าโลก วันนี้มาคุยเรื่องสมรภูมิทะเลแดงกัน ปรากฏชัดว่าสหรัฐนั้นพ่ายแพ้กับเยเมน และทางสหรัฐเองก็ยอมรับด้วยนะคะ ใครที่พูดเรื่องนี้เจดี เวนส์ไง รองประธานาธิบดีสหรัฐ คนนี้คนสำคัญตัวตึงนะคะ เขากล่าวในการแถลงข่าวเมื่อไม่นานมานี้ว่า ยุคที่อเมริกามีอำนาจเหนือทะเลท้องฟ้าและอวกาศได้สิ้นสุดลงแล้ว และสหรัฐรวมถึงกองทัพจำเป็นต้องปรับตัว ไม่น่าเชื่อว่าจะมีคำพูดนี้หลุดออกมาจาก วี ไอ พี ของสหรัฐนะคะ แต่เป็นไปแล้วจริงๆ สำนักข่าวฮาซา รายงานว่าแวนส์กล่าวในพิธีสำเร็จการศึกษาของโรงเรียนนายเรือสหรัฐ เขาบอกว่าเราเข้าสู่เยเมนด้วยวัตถุประสงค์ทางการทูตที่ชัดเจนนั่นคือ เราต้องการเข้าไปเพื่อไม่ใช่ให้กองกำลังของสหรัฐเข้าไปพัวพันกับความขัดแย้งที่ยาวนานกับกลุ่มบุคคลที่ไม่ใช่รัฐ เขามองว่าเขาไปโจมตีเยเมนนะ เขาโจมตีกลุ่มอันซารอหรือกลุ่มกบฏอยู่ฮูตีนะคะซึ่งสหรัฐก็บอกว่าถือเป็นกลุ่มก่อการร้ายด้วย แต่ทำไมรบไปรบมามันกลายเป็นรบกับยาฟกองทัพเยเมน และรัฐบาลเยเมน กระทรวงการต่างประเทศประชาชนเยเมนประกาศชัดลุยสหรัฐอิสราเอล นั่นแหละค่ะ พยายามบอกว่าไปรบกับฮูตี แต่จริงๆแล้วถล่มบ้านเมืองเขาขนาดนั้น รบกับรัฐบาล รบกับประเทศเยเมน นานาชาติก็ฟันธงว่านี่คือการรุกรานเขายังย้ำอีกนะคะว่ากองทัพสหรัฐต้องเรียนรู้ที่จะปรับตัวให้เข้ากับโลกที่โดรนราคาถูกและขีปนาวุธร่อนธรรมดาธรรมดาที่หาได้ง่ายสามารถสร้างความเสียหายให้กับอาวุธและสินทรัพย์ของสหรัฐราคาสูงรวมทั้งกองกำลังทหารของเราได้ด้วย ยอมรับค่ะว่าแพ้อาวุธพื้นๆที่จริงไม่อาวุธพื้นๆนะคะเยเมนเขามีไฮเปอร์โซนิกนะสหรัฐยังไม่มีเลย สื่อเอามาขยายผลทันทีค่ะ บทบรรณาธิการนายสื่อ National Interest ของอเมริกาเองนะคะ Will A. Smith เขาเป็นบก.เขาเขียนบทความเปิดเผยว่าการรุกรานของทรัมป์ต่อกลุ่มอันชาลอเขาใช้คำที่ถูกต้องด้วย ไม่ได้บอกว่ากลุ่มกบฏฮูตีเหมือนสื่อตะวันตกและหลายสำนักเรียก เพราะนี่ไม่ใช่กลุ่มกบฏค่ะ เป็นรัฐบาลเยเมน เพราะว่าอันซาลอนั้นมีเสียงข้างมาก เป็นพรรคการเมือง ที่ติดอาวุธเหมือนกับเฮชบุลลอฮ์เหมือนกับฮามาส นี่เป็นลักษณะพิเศษของประเทศในตะวันออกกลาง แต่ทรัมป์พยายามแยกสื่อตะวันตกพยายามจะบอกว่ากลุ่มฮูตีเนี่ยเป็นส่วนน้อยนะ ถึงมีคนเชื่อว่ารัฐบาลเยเมนจะถล่มโจมตีฮูตี เขาเป็นรัฐบาล มีเสียงส่วนใหญ่ในสภาและในรัฐบาลเหล่านี้เป็นต้น และการที่รบกันน่ะรบกับยาฟนะคะ ยาฟคือเยเมน Armed Force ก็คือกองทัพเยเมน ไม่ใช่ฮูตีนะคะ มีคนฮูตีอยู่เยอะ โคโซก็เป็นอันชาลอเป็นฮูตี แต่รบกับกองทัพเยเมนค่ะ นี่แหละสื่อ National Interest พูดตรงๆเขาเรียกกลุ่มอันชาลอเขาบอกกลุ่มอันชาลอในเยเมน ที่สหรัฐไปรุกราน พยายามจะปราบปราม เป็นแคมเปญที่ล้มเหลว ล้มเหลวตั้งแต่ไม่เริ่มต้นเลย ก่อนหน้านี้หน่วยข่าวกรองของเพนตากอนเอง สื่อใหญ่อย่าง New York Times ก็พูดคำเดียวกันตรงกันเป๊ะ National Interest บอกว่าเมื่อสหรัฐเปิดฉากปฏิบัติการ Rough Rider ตอนนั้นอะทรัมป์ใส่หมวกแดงไปคุมบัญชาการเองเลยนะคะ ภูมิใจมากนำเสนอ บอกว่าจะต้องจัดการกลุ่มฮูตีให้สยบให้ได้ภายในสองสัปดาห์ กลางเดือนมีนาคมนั่นแหละค่ะ เปิดปฏิบัติการ และแต่ว่ากลุ่มเยเมน มุ่งเป้าโจมตีอิสราเอลเป็นหลัก มากกว่าจะไปโจมตีเรือรบสหรัฐ แต่ก็โจมตีนะคะ เพราะว่าสหรัฐอยากจะบุกยกพลขึ้นบก เอาเรือมาที่แรกลำเดียวนะ คิดว่าเอาอยู่ ทรูแมนมาพร้อมกองเรือพิฆาตมาจะยกพลขึ้นบก สองอาทิตย์ไม่สำเร็จ สามอาทิตย์จ่ายไปพันกว่าล้าน ยังไม่สำเร็จ มีหนำซ้ำมีความเสียหายในกองทัพสหรัฐ เสียทั้งหน้า เสียทั้งเงิน นี่แหละ National Interest ก็แฉ แล้วก็วิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้ ชัดเจน เขาบอกว่าทำแบบนี้เสียไปพันกว่าล้านดอลลาร์ กองทัพเยเมน ยังเน้นไปปฏิบัติการที่อิสราเอลไม่ได้เน้นไปโจมตีเรือสหรัฐเลย หมายถึงเรือรบที่เผชิญหน้าก็โจมตีกัน แต่เรือสินค้าสหรัฐถ้าไม่ส่งของไม่มีรายงานส่งของไปอิสราเอลก็ไม่โดนโจมตี สมิธยังเน้นย้ำอีกว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์สหรัฐตัดสินใจถูกต้องแล้วที่ถอนตัวออกมา การโจมตีทางอากาศของสหรัฐต่อเยเมนได้รับการเปิดเผยอย่างรวดเร็ว ว่าไม่ได้ผลเลย หลังจากเปิดตัวปฏิบัติการ Rough Rider ของทรัมป์แม้กระทั่งผ่านไปหนึ่งเดือนและเล็งงบไปตั้งเยอะ ก็ยังไม่สามารถกดเยเมนได้อยู่ ที่สำคัญ เรือบรรทุกเครื่องบินของสหรัฐขอเอามาเพิ่มอีกลำจากอินโดแปซิฟิกจากทรูมันลำเดียวกับกองเรือพิฆาตก็ต้องมาเพิ่มวินสันและกองเรือพิพาทซึ่งเท่ากับลงทุนมากทุ่มทุนนะคะแต่ผลก็ไม่สามารถระงับและหยุดยั้งเยเมนในการคว่ำบาตรอิสราเอลในทะเลแดงทะเลอาหรับอ่าวโอมานก็ยังทำอะไรเยเมนไม่ได้นั่นเองเซนคอมเอามาปูดอีกเหมือนกันบอกว่าการใช้จ่ายด้านอาวุธนั้นมากกว่าผลลัพธ์ที่ได้จริงในสนามรบพูดเรียบๆนะคะแต่มันเหมือนกับอัดอั้นตันใจทุ่มไปเยอะแต่ได้กลับมานิดเดียวตรงกับผู้บัญชาการกองเรือแปซิฟิกเขาไม่เห็นด้วยที่ไประดมเอาอาวุธและกระสุนจากกองเรืออินโดแปซิฟิกแล้วก็ไปถอนเรือวินสันมา มันก็จะทำให้คลังทางฝั่งอินโดแปซิฟิกพร่องอันตรายบทสรุปของ National Interest ก็คือการที่วอชิงตันหยุดการรณรงค์กระทันหันโดยไม่ปรึกษากับอิสราเอลส่งผลให้สถานการณ์ตึงเครียดมากยิ่งขึ้นเยเมนเปิดฉากโจมตีสนามบินเบนกูเรียนในเทลอาวีฟโจมตีท่าเรือสำคัญไฮฟาใช้ทั้งขีปนาวุธและโดรนรัวๆติดๆกันเลยประกาศขณะที่สหรัฐได้สูญเสียโดรนสอดแนมแรปเปอร์ไปอีกแปดเครื่องของเก่าก็มีนะคะสมัยไบเดนรวมกันแล้วยี่สิบสามเครื่องทั้งหมดเครื่องบินรบมูลค่าหกสิบเจ็ดล้านดอลลาร์เสียไปสองลำ เอฟ สิบหก ไงแม้แต่สื่อสหรัฐยังยอมรับนะว่าเสียในการสู้รบแม้ว่ามันจะหล่นลงทะเลเพราะอุบัติเหตุหรืออะไรแต่ก็อยู่ในระหว่างที่สู้รบกับเยเมนในทะเลแดงนอกจากนี้ เอฟ สามสิบห้า เกือบไม่รอด อื้อฉาวกันไปหมดทรัมป์เลยประกาศหยุดยิงโดยมีโอมานเป็นตัวกลางซึ่งถือเป็นการยอมรับถึงความเข้มแข็งและอำนาจในการยับยั้งของเยเมนอย่างแท้จริงนั่นก็คือสหรัฐแพ้ราบคาบนั่นเองค่ะ